สวัสดีครับ ก็ นี่ครับ ช่างเอียวช่างเอียว ก็อุบัติเหตุครับไม่มีใครอยากให้เกิด ตัวลูกล้มครับ ตัวลูกล้ม ตัวแม่ไม่เป็นไรนะครับ ตัวแม่มีกระจกนี้แตก กระจกมองข้างแตกเฮ้ยไปไหนนั่นเฮ้ยเฮ้ยบักตวนบักตวนไม่ใช่นะบักตวนโอ้ยบักตวนขี้มุกเกิดลูกไม่ยี่สุดนะนะ โอ้ยยังเอียว อ๋อก็ ตัวลูกล้มนะครับก็เจ๊เอเป็นคนขับแล้วก็คนปลอดภัยดีนะครับคนปลอดภัยดี
ก็เป็นชั่วโมงอยู่แล้ว
ก็เดี๋ยวรอ รถมายกโอ้ยบักตวนขี้มุกกึดลูกแต่สุดตัวนี้ <laughs> บักตวนก็ ไม่เป็นไรปลอดภัยดี
ครับ
ปลอดภัยดี
นี่แหละเราก็เคยช่วยเหลือเขา
อืม
แต่ไม่คิดเลยว่าเราจะเจอตัวเอง
ก็
ไม่เป็นไรครับขอบคุณเอฟ
อืมธรรมดา
ซี ทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับที่
อืม อืม
ส่งกำลังใจมานะครับก็ไม่มีใครอยากให้มันเกิดหรอก
อืม อืม
นะครับ
คนไม่เป็นไรก็ดีแล้วครับปลอดภัยทั้งคู่มามาสองคนเนาะ
ใช่ครับ ไป ใช่สอง
ลูกลูกชายไม่ได้มา
ลูกชายไม่ได้มา
แต่ก็
อยู่บ้าน
พี่เอก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าตัวแม่ไม่ได้ลงครับลงแต่ตัวนี้
ครับ ใช่
มันก็เป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดเนาะ
ใช่ขอให้ผมถูกรางวัลที่หนึ่งสาธุ
โอ้สาธุ ใครถูกผมก็ดีใจหมดแหละขอให้ถูกอะ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวรถหน่อย ก็ขนไม้สับมาครับจะไปลงแหลมฉบังแต่ว่าออกจากบ้านมาไม่ไกลครับ ประมาณนี้เนาะ ไม่มีใครอยากให้เกิดครับผมก็ ทุกครั้งก็มีแต่ไป ไหนมาไหนไปเจอช่างเอี่ยวนี่ก็มีแต่แวะช่วยคนอื่นเขานะครับ มีแต่แวะช่วยคนอื่นเขา วันนี้ก็ วันนี้ก็ ถึงคราว ที่มันจะซวย ก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะ โอ้ แม่งเป็นยังไงแต่ก็ไม่น่ามีอะไรเสียหายเยอะครับอาจจะมีเล็กน้อยนะครับ เนาะ อาจจะเสียหายไม่มาก เสียหายไม่มากก็ ถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะครับ
อยาก
ไม่ว่าจะเกิดกับใครก็ไม่มีใครอยากให้เกิดไม่อยากให้เกิดหรอกกับใครก็ช่าง
อยากรู้นะว่าเวลามา อยากอยากทราบอะไรตอนนี้ว่าเขาถึงไหนแล้วนะ
ประมาณก็
รู้ จ้ะ
รอ ประกันนะครับ
ครับ
เอา
ไม่เลย
พี่ยังไม่ได้กินข้าวเหรอ
ทางน้ำอีกเออ
โอ้ไม่บอกเนาะ
เอฟ ซีกินข้าว
ผม <laughs> เพิ่งเขาเพิ่งมาถึงครับ
บอกว่าไม่ต้องใส่พริก
ผมเพิ่งมาถึงก็รอเดี๋ยวประกันมาเอารถมาโกยแล้วก็จะยกนี่ครับ ตั้งแต่เมื่อคืนกี่ทุ่มนะพี่เอ๋
ห้าทุ่มครึ่ง
แล้วพี่ก็ถอดนี้ไว้พี่กลับไปนอนบ้านเหรอ
หีนอนตรงใกล้ๆนี้จะไปอะไรถึงนู่น
อ๋อ นึกว่ากลับไปบ้าน
ป้า
อืม
นอนบ้านทีมงานแถวๆนี้นะ
อ่ะ อ่า ซื้อข้าวมาให้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอประกันรออะไรมาก็
ยะ
ก็ได้โกยไม้แล้วก็ยกนะครับ อ่ะโอเคครับผม ประมาณนี้ เดี๋ยวรอติดตาม
กับย่าด้วย
ตอนต่อไป